ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาดูไร่มันสำปะหลังของน้าโต้งแปลงนี้อยู่ที่บ้านสวนมะเดื่ออำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อนๆ แปลงนี้น้าโต้ง ได้ รับโอกาสจากบริษัทเนเจอร์ อินเตอร์ฟาร์มจำกัดนะครับเพื่อนๆได้ส่งปุ๋ยมาให้น้าโต้งได้ทดลองปลูกทดลองใช้ เป็นจำนวนสองไร่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือปุ๋ยของบริษัทเนเจอร์ อินเตอร์ฟาร์มจำกัดนะครับเพื่อนๆที่ได้ส่งปุ๋ยมาให้น้าโต้งได้ทดลองอ่ากับมันสำปะหลังของปีนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว น้าโต้งจะพาไปดูแปลงที่ว่าน้าโต้งจะทดลองใช้ปุ๋ยของบริษัทเนเจอร์ อินเตอร์ฟาร์มนะครับเพื่อนๆนี่คือแปลงนี้นะครับผมแปลงนี้เป็นที่ดินใหม่ที่น้าโต้งเพิ่งได้มาภายในปีนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับเนื้อที่ประมาณ จะที่ที่เนื้อที่จะใช้ทดสอบเนี่ยประมาณสองไร่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งจะ พาเพื่อนๆไปดูกันว่าปุ๋ยที่ใช้ ที่ทางบริษัทส่งมาให้เนี่ยมีปุ๋ยอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็จะมีหนึ่งก็คือนี่คือปุ๋ยรองพื้นนะครับเพื่อนๆ ปุ๋ยรองพื้นของสมายแบรนด์นะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆปุ๋ยรองพื้นของสมายแบรนด์ ก็ที่จะมีก็คือ แล้วก็ปุ๋ยน้ำก็คือสมายพลัสหนึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยิ้มพลัสสองนะครับผม แล้วก็ มี สำหรับปุ๋ยรองพื้นสมายแบรนด์นะครับก็จะมีสารอาหารก็คือ นี่นะครับเป็นสมายแบรนด์นะครับผม ก็ ดูกันว่ามีสารอาหารอะไรบ้างก็จะมีก็คือหนึ่งก็คือแมกนีเซียมนะครับผมมีแคลเซียมมีกำมะถันนะครับเพื่อนๆใช้สำหรับรองพื้นนะครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวก็คือ ตัว ฮิวมิก ฮิวมิกพลัสสามนะครับเพื่อนๆนี่ก็ใช้สำหรับทำให้ พืชต้องการปุ๋ยมากๆนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ปุ๋ยน้ำสมัยพัดหนึ่งแล้วก็ยิ้มพลัสสองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งจะพาเพื่อนๆไปดูการ หว่านปุ๋ยนะครับเพื่อนๆด้วย หว่านปุ๋ยรองพื้นด้วยสมัยแบรนด์นะครับเพื่อนๆที่ใช้ก็คือหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่นะครับเพื่อนๆสำหรับรองพื้นก่อนปลูกมันสำปะหลังนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับก็คือปุ๋ยสมัยแบรนด์นะครับผมซึ่งเป็นธาตุอาหารรอง เป็นปุ๋ยของบริษัทเนเจอร์ อินเตอร์ฟาร์มนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแล้วก็หว่านรองพื้นก่อนที่จะปลูกมันสำปะหลังกันนะครับเพื่อนๆ แต่จริงๆก่อนที่จะ ธรรมดาก่อนที่จะหว่านเนี่ยเราต้องหว่านกันก่อนที่จะยกร่องแต่ว่าพอดีทางบริษัทส่งปุ๋ยมาให้นะต้องช้านะครับเพื่อนๆก็เลยหว่านตอนนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าปุ๋ยจะละลายจะอะไรก็ต่อเมื่อได้น้ำได้อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นปุ๋ยที่ว่าละลายช้าแล้วก็พืชได้กินดีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเราก็หว่านไปทั่วไปทั่วประมาณสัก หนึ่งกระสอบต่อไร่หนึ่งนะครับเพื่อนๆน้าโต้งก็จะทดสอบกับแปลงนี้นะครับผมกับ มันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเราก็หว่านไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆหว่านไปหว่านไปครับ นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจปุ๋ยของบริษัท เนเจอร์ อินเตอร์ฟาร์ม นะครับผมก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นปุ๋ยคุณภาพดีอีกอีกอีกบริษัทหนึ่งครับผมที่ว่าน้าโต้งก็แนะนำให้ใช้นะครับเพื่อนๆ หลังจากการหว่านปุ๋ยรองพื้นด้วยสมัยแบรนด์เสร็จ นะเพื่อนๆน้าโต้งก็จะพาเพื่อนๆไปดูการชุบแช่ท่อนพันธุ์ด้วย สมัยพลัดหนึ่งแล้วก็ยิ้มพลัดสองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันครับ
นี่นะครับเพื่อนๆน้าโต้งก็ชุบแช่ท่อนพันธุ์ด้วยสมายพัดนะครับเพื่อนๆโอเคนะ ด้วยปุ๋ยสมายพัดก็คือ สี่สิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับเพื่อนๆอ่ะหนึ่งฝา อ่ะสองฝาพอครับ อันนี้สองฝาก็จะมี สมายพัดหนึ่งแล้วก็ ยิ้มพัดสองนะครับเพื่อนๆใช้สองอันในคู่กันนะครับเพื่อนๆใช้สองอันในคู่กันนะครับระหว่างสมายพัดหนึ่งกับยิ้มพัดสองนะครับเพื่อนๆใช้คู่กันในการชุบแช่ท่อนพันธุ์แล้วก็พ่นทางใบนะครับผมโอเคเดี๋ยวน้าโต้งจะผสมไปนี้ก็สองฝานะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่คือยิ้มพัดสองนะครับอ่ะหนึ่งฝาเพราะว่าใช้สิบซีซีต่อน้ำนะครับเราใช้ประมาณนี้พอโอเคครับ อ่ะพอละ น้ำน้ำแค่นี้แหละ พอแล้วน้ำพอแล้วพี่ น้ำพอ
สำหรับพันธุ์มันสำปะหลังที่เราต้องใช้กับแปลงทดลองของบริษัท เนเจอร์ อินเตอร์ฟาร์ม ก็คือมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์ แปดสิบ นะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีมันสำปะหลังพันธุ์ เอ่อเป็นมันเบอร์นะครับผมเป็นมันเบอร์หนึ่งศูนย์ห้าของอาจารย์สกลนะครับเพื่อนๆ ก็น้าโต้งใช้ สองพันนี้ในการทดสอบปุ๋ยของบริษัท เนเจอร์ อินเตอร์ฟาร์ม นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับนี่คือ มันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์ แปดสิบ นะครับเพื่อนๆน้าโต้งปลูกด้วยระบบน้ำหยดนะครับเพื่อนๆ ก็คือระยะห่างร่องก็คือเมตรยี่สิบนะครับเพื่อนๆ ระยะห่างท่อนพันธุ์ก็คือเก้าสิบเซนนะครับผมเป็น ที่น้าโต้งคิดว่าเป็นระยะที่เหมาะที่สุดสำหรับมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์ แปดสิบ นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มันสำปะหลังเบอร์หนึ่งศูนย์ห้านะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่คือ การปลูกด้วยระบบน้ำหยด แล้วก็ ใช้ พันธุ์มันสำปะหลังที่คิดว่าดีที่สุดในในในแทบจะว่าในเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับถือว่าฮอตฮิตมากๆนะครับ ถือว่าฮอตฮิตมากๆนะครับผมสำหรับพันธุ์เกษตรศาสตร์ แปดสิบ นะครับผมในชั่วโมงนี้นะครับ ก็เราต้องเลือกมาใช้กับแปลงทดลองของบริษัท เนเจอร์ อินเตอร์ฟาร์ม นะครับผม ก็ลองดูว่า น้าโต้งได้ใช้ปุ๋ยของบริษัทนี้มาทดลองเนี่ยจะ ทำให้มันของน้าโต้งนี้ดกงามและก็ใหญ่ขนาดไหนนะครับเพื่อนๆรอติดตามคลิปของน้าโต้งคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าน้าโต้งก็มั่นใจว่าปุ๋ยของบริษัท เนเจอร์ อินเตอร์ฟาร์ม เนี่ยเป็นปุ๋ยที่ว่ามีคุณภาพดีมากๆนะครับผมน้าโต้งถึงได้เลือก ให้มาทดลองกับแปลงของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ คนงานก็เสียบกันไปดูแลกันไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็จากนี้ไปก็ทุกๆสิบห้าวัน น้าโต้งก็จะพ่น ปุ๋ยทางใบด้วย สมายพลัสหนึ่งแล้วก็ยิ้มพลัสสองครับเพื่อนๆผสมกัน นี่นะครับเพื่อนๆเพื่อฉีดฮอร์โมนให้เขาทุกๆสิบห้าวันนะครับเพื่อนๆแล้วน้าโต้งก็จะถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันตลอดไปนะครับว่า มันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์ แปดสิบ แล้วก็มันเบอร์หนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย จะงามและจะดกขนาดไหนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจปุ๋ยสนใจผลิตภัณฑ์ของบริษัท เนเจอร์ อินเตอร์ฟาร์ม ก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วไทยเลยครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นปุ๋ยคุณภาพดีอีก บริษัทหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่ว่าออกมาให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้ในราคาที่ไม่แพงมากนักนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าคุณภาพดีแล้วก็ราคาที่ก็ จับต้องได้นะครับเพื่อนๆไม่แพงจนน่าเกลียดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆรอดูว่าตอนเขาอายุสิบห้าวัน จะงอกงามดีไหมจะเจริญเติบโตดีไหม นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอติดตามต่อคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ต้นไหน